สำหรับที่สวิตเซอร์แลนด์มีการจัดงานบุญฉลองครบรอบ 9 ปีครับสวยสมคำล่ำลือ <laughs> สวยคำชมรณกรไหมครับคุณผู้ชมดูนะงดงามทีเดียวแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์รู้สึกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางสวิตเซอร์แลนด์ด้วย สำหรับที่วัดแห่งนี้นะครับก็จัดงานบุญเมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับโดยทางวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้จัดงานบุญฉลองครบรอบ 9 ปี ภายในงานท่านประธานสงฆ์นะครับได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์นะครับก่อนที่จะประกอบพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาที่จะถึงนี้นั่นเอง พร้อมทั้งยังมีการประกอบพิธีนะครับกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานด้วย โดยทุกท่านที่มาร่วมงานครับตามภาพเลยฮะเห็นไหมฮะสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ปฏิบัติตนภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดทีเดียวนะครับ สำหรับวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์นะครับพระครูภาวนาวิริยกิจครับได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์โดยได้รับมอบหมายให้ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปีพุทธศักราช 2548 ครับเมื่อไปถึงนะครับพระครูท่านนะครับก็ได้เริ่มปักหลักที่เมืองเจนีวาซึ่งเป็นเมืองหลวงของทางสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับโดยมีการเช่าสถานที่นะครับเพื่อทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพุทธเจนีวา อยู่ประมาณ 5 ปีครับคุณผู้ชมครับจากนั้นก็เริ่มนะครับหาสถานที่ตั้งถาวรณกรุงเบิร์นเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อสร้างวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับโดยทางวัดนะครับได้มีกิจกรรมงานบุญอย่างตลอดต่อเนื่องนะครับมีทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เข้าร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก